พี่ฟังจบคณะอะไรคะ
อ่าวิศวกรรมโยธามเกษตรค่ะ
อ่าจบปริญญาตรีกับโทเคมีอินทรีย์สังเคราะห์จากมหาลัยมหิดลค่ะ แล้วก็ปริญญาเอกจบเคมีจาก University of Twente ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
จบคณะเศรษฐศาสตร์มเกษตรครับ
จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับมหาลัยมหิดลนะครับ
เอ่อจบจากอีคอนการเงินที่นิด้าค่ะ
จบคณะวิศวะครับ
จบคณะวิศวะจุฬานะครับ วิศวะสาการตรีและโทเลยครับ
จบคณะบัญชีที่จุฬาครับ
ครับ จบเภสัชศิลปากรครับ
จบคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
จบคณะบริหารค่ะ
พี่จบตรีโทเอกวิศวะจุฬาครับผม
จบตรี food tech ที่จุฬาแล้วก็โทที่ ไอ อี จุฬาค่ะ
จบ International Management จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะจบต่างกัน แต่เรามีหัวใจที่อยากทำให้คนไทยทุกระดับเข้าถึงคำแนะนำทางการเงินที่ดีได้เหมือนกันนะ